เรียกร้องนะคะว่าทางสถานทูตควรจะมี ส่วนร่วมกันรับผิดชอบในเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่สำหรับคนระยองนะคะ ก็ วันนี้ก็เลยเรามาเพราะเร่งด่วนจริงๆ ไม่อยากให้เรื่องนี้ได้ นิ่งหายแล้วก็หายเงียบไปนะคะ ยังไงแล้วชาวระยองของเราเดือดร้อนกันทุกคนไม่ว่าจะเป็น นักท่องเที่ยวโทษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านค้า ผู้ประกอบการโรงแรมนะคะ สถานบันเทิงต่างๆ คนระยองนะคะ และณวันนี้มีข่าวที่คนระยองเหมือนเป็นตัวเชื้อโรคนะคะ ว่า ถ้าใครที่มาจากระยอง หรือใครที่เดินทางมาระยอง คนระยองเดินทางไปไหน ไม่รับนะคะ โดนกักตัว สิบสี่ วันด้วย คนระยองไม่ใช่เชื้อโรคนะคะ ก็อยากฝากไว้ด้วยว่า เอ่อถ้ายังไงแล้วอยากให้ภาครัฐเนี่ยช่วยกันรีบแก้สถานการณ์นี้อย่างเร่งด่วนนะคะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งฟื้นฟื้นตัวจากเศรษฐกิจที่ผ่านมาเพิ่งฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา แต่เรามาเจอเหตุการณ์นี้ซ้ำซ้อนโป๊แตกที่จังหวัดระยองด้วย มันเหมือนถูกหวยครั้งใหญ่ ไม่รู้ว่าเป็นการถูกหวยที่ โชคดีหรือโชคร้ายนะคะ ก็
ค่ะ วันนี้เราไม่ได้มาเรียกร้องการเยียวยานะคะ เรามาเรียกร้อง เอ่อให้ทางรัฐบาลหรือสบคนะคะ ได้แสดงอะไรออกมาเป็นรูปธรรม ว่าจะไม่ทำแบบนี้ให้กับประชาชนอีก เพราะว่าพวกเราชาวระยองเนี่ยอดทนมา สี่ห้า เดือนนะคะ ควบคุมตัวเองทั้ง New Normal ทั้ง Social Distancing นะคะ เป็นอย่างดี ทุกคนใส่แมส ทั้งภาคร้านค้าและภาคประชาชนนะคะ ให้ความร่วมมืออย่างดี ร้อยกว่าวันนะคะ ที่เราไม่มีผู้ติดเชื้อเลยในจังหวัดระยองนะคะ พวกเราอดทนมามากพอแล้วค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาดิฉันพาคณะนักดนตรีนะคะ เข้ามาของานทำที่นี่ เพิ่งได้ทำแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ ถามว่า สี่ห้า เดือนที่เราทนมาเนี่ย เพื่ออะไร คุณมารับขอขอโทษ ขอโทษแบบ ขอโทษไปอย่างนั้นอะ ชาวระยองรับไม่ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ จะแค่นี้
ตรงกลางนะครับ
ค่ะ
ตรงกลางครับตรงกลาง โอเค โอเคนะครับ
ยืนราคาไว้ก่อนนะครับ
เข้าด้วยเข้าด้วยน้องเข้าด้วยน้องอ่า
ถ้าติดบอกนะบอกนะ เจอติดไหม กล้องทางนี้ด้วยครับทางกล้องนี้ด้วยครับ
น้องมาเรื่องอะไรครับคุยเลยคุยเลย คุยเลยคุยเลย
สี่ห้าเดือนที่ผ่านมานะคะ หลายครอบครัว ต้องทนทุกข์ กับการไม่มีรายได้นะคะ เศรษฐกิจตกต่ำในจังหวัดระยอง เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของโรงแรมโดนแคนเซิล ร้านค้าที่เตรียมสั่งของมาเพื่อจะขายในช่วงหยุดยาวสิ้นเดือนนี้ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวก็ไม่มาชาวระยองก็ออกไปไหนไม่ได้เพราะว่าทุกคนคิดว่าชาวระยองเนี่ยเป็นเชื้อโรคหมดแล้วไปไหนก็จะติดโควิด ดิฉันไม่ต้องการการขอโทษผ่านทีวี คุณต้องไปขอโทษประชาชนชาวระยองที่ระยองไปมองหน้าคนระยองแล้วขอโทษแล้วมองตาดิว่าทำได้ไหม แล้วคุณต้องออกมาทำโดยมีความเป็นรูปธรรมว่าจะไม่รับชาวต่างชาติออกมาเข้ามาในประเทศไทยโดยที่ไม่กักตัว สิบสี่ วันอีกไม่ว่าจะกรณีใดๆดิฉันไม่ยอมรับคำว่ายกเว้น ชาวระยองยอมรับไม่ได้กับคำว่ายกเว้น เพราะว่าสิ่งที่เรา ต้องอดทนมา ดิฉัน สี่ห้า เดือนไม่มีรายได้รายได้ศูนย์บาทนะคะ สี่ห้า เดือนเพิ่งทำงานได้เจ็ดวันเจอเหตุการณ์แบบนี้ไป แล้วถ้าเกิดระยองต้องล็อกดาวน์ เราจะเอาอะไรกิน ค่าบ้านค่ารถ ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ เด็กนักเรียนนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดโรงเรียนนะคะตอนนี้ต้องปิดในระยองนะคะ ทุกคนมีภาระ ทุกคนมีหน้าที่หน้าที่ของรัฐบาลและสบคคือปกป้องประชาชนนะคะ ปกป้องสิทธิและเสรีภาพความปลอดภัยของประชาชนแต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่ คุณทำขนาดนี้
เดี๋ยวขอพูดตัวเลขคร่าวๆนะคะ เอ่อรัฐกาดตกเนี่ยคนไทยได้รับผลกระทบ ที่รัฐบาลทำกันอยู่เนี่ย ไม่อายประชาชนบ้างเหรอคะ คนไทยเสี่ยงติดโควิดอย่างน้อย สี่ร้อยสามสิบสี่ คนนะคะ พนักงานโรงแรมและคนขับรถอีก เก้า คน คนเดินห้างแหลมทองอีก สามร้อยเก้าสิบสี่ คนนะคะ โรงเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งในอำเภอเมืองจังหวัดระยองปิด นะคะ เด็กนักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียน นะคะ โรงแรมปิดทำการโดยไม่มีกำหนด สถาน ท่องเที่ยว รีสอร์ท ปิดโดน cancel จากนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ พนักงานโรงแรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ เพียงแค่ สามสิบเอ็ด คนที่เข้ามา โดยที่รัฐบาลไทยเปิดให้เข้ามาอย่างเสรีไม่มีการกักตัวไม่ทราบว่าใช้อภิสิทธิ์อะไร มีการแบ่งชนชั้นวรรณะหรืออย่างไรคุณให้ประชาชน อยู่ในมาตรการ รักษามาตรการกาดอย่าตก แล้วสามสิบเอ็ดคนนั้นได้รับอภิสิทธิ์ชนอะไร นี่เหรอคะสคบอยู่ไหน รัฐบาลอยู่ไหน สิ่งที่ประชาชนทำกันมาที่ผ่านมาหลายเดือน ช่วยกันป้องกันตัวเองเพื่อจะให้ประเทศไทย ได้เดินต่อเพื่อจะให้เศรษฐกิจไทยได้เดินต่อเพื่อจะให้ปากท้องเราได้มีกิน และสิ่งที่ท่านทำทุกวันนี้ท่านทำเพื่ออะไร ท่านอายแก่ใจคนไทยไหม ถ้าท่านทำพลาดรบกวนออกมา รับผิดชอบ แสดงความรับผิดชอบต่อคนระยองต่อประเทศไทยถ้าทำไม่ได้ลาออกค่ะ อายคนไทยอายต่างประเทศ ต่างประเทศเขาทำพลาดยังลาออกเลยแล้วท่าน เป็นผู้นำประเทศเป็นพ่อบ้านเป็นพ่อประเทศถ้าท่านทำผิดลาออกค่ะ ประชาชนประชาชนรอคำนี้อยู่
เห็นเห็นว่าจะไปมีการยื่นหนังสือกับสถานทูตอียิปต์แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อจากกลุ่มของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะจะรวมตัวกันภายในวันศุกร์นี้นะคะจะมายื่นฟ้องร้องกับ สถานทูตนะคะที่อียิปต์ว่าคุณปล่อยปละละเลยอย่างเอ่อเรื่องนี้เหตุการณ์นี้ได้อย่างไรนะคะเพราะทุกประเทศเขาป้องกันกันหมดแต่ทำไมอียิปต์ได้อภิสิทธิ์อะไรแล้วคุณจะรับผิดชอบอะไรกับเหตุการณ์นี้กับทหารสามสิบเอ็ดคนโดยที่กลับไปโดยไม่มีอะไรเลยนะคะกลับไปโดยมือเปล่าไม่มีแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยสถานทูตต้องออกมารับผิดชอบด้วยนะคะ ทั้งสถานทูตและก็รัฐบาลไทยค่ะ